สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องนะครับ กล้องสำหรับสายล่ากล้องมองกลางคืนสำหรับสายล่านะครับ อ่าและก็วิธีการต่อเข้ากับสโคปนะครับผม เป็นกล้องอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคาพัน พันต้นๆนะครับ ราคาพันต้นๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กล้องอินฟราเรดและวิธีการต่อเข้ากับ scope นะครับ scope ติดสำหรับสายล่าตอนกลางคืนนะครับผม ตัวนี้จะเป็น อ่า น่าจะเป็น สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ท่อ สามสิบ นะครับ หน้า สี่สิบสี่ นี่ สามสิบ วิธีการติดนะครับ ให้เราไปซื้อท่อรถมา ท่อรถจากไอ้ร้านวัสดุก่อสร้างครับ จะเป็น หนึ่งนิ้วหนึ่งทับสี่นะครับ แล้วก็ลดมาเป็นสามทับสี่คือหกหุน นิ้วสองลดหกหุนนะครับ ถ้าตามภาษาว่าเราเรียก วิธีการก็คือ จะใช้วิธีการคว้านฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ให้มันได้เข้ากับนี้ได้นะครับ พอดีจะพอดี วิธีการต่อก็คือเสียบเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับสโคปนี่นะครับผม แล้วก็ไปติดสำหรับสายล่านะครับ แบบนี้นะครับ มันจะลอยอยู่แบบนี้นะ แสงมันแสงไวเลสมันก็จะออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งตั้งให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ เบาๆ กล้องตัวนี้เบาๆ มันก็จะอยู่แบบลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะหรือถ้ามันหมุนๆอยู่เราก็หาอะไรมาพันๆล็อกไว้ก็ได้ครับ คือเป็นการดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงเข้า จะเปิดกล้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เปิดโหมดจะมีอยู่สี่ห้าระดับนะครับ ปรับแสงไวเลสมันออกนะครับ จะเป็นแสงสีแดงๆครับท่านผู้ชมเห็นปะแสงสีแดงที่ออก เพื่อจะไปส่องให้มันเห็นตอนกลางคืนนะครับ พอมันกระทบตาสัตว์มันก็จะเป็นแสงวาวๆ แสงวาวๆเราก็จะเห็นชัดมากเลยนะครับ ของราคาเทียบเทียบกับราคาเป็นหมื่นได้นะครับ ของดีแต่ผมไม่รู้ว่าระยะการใช้งานมันจะเท่าไหร่ แต่ผมการันตีได้เลยว่าได้นะครับได้ เดี๋ยวตอนที่รีวิวส่องกลางคืน ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเดินให้มันเป็นเลนก่อน เออ มัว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  นี่ครับท่านผู้ชมเห็นเส้นเลงไหมครับ เห็นเส้นเลงไหม ปึ๊บนี่นะครับมันจะเห็นเส้นเลง เส้นเลงผ่าน ผ่านตัวสโคปนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับเส้นเลง มันก็จะเห็น ได้นะครับ ลองเอาไป ดัดแปลงดูผมก็ดัดแปลงได้ได้ได้ก็ผมว่าโอเคอยู่นะครับไปเป็นท่อเอามาเจียเอานะครับ โอเคครับผม ผมจะมารีวิวนะครับกล้อง มองกลางคืนนะครับ ว่ามัน ชัดเจนสำหรับสายล่าบอ อันนี้ผมถ่าย ถ่ายเห็นนะครับมืดๆนะครับมืดๆนี่ก็มืดๆนี่เบิ้งนะครับเด้อ เอากล้องขึ้นมามันสิจังใด เออให้พี่น้องเบิ้ง เออผมว่ามันชัดนะ นี่ ปึ๊บ นะครับผม เออกล้องผมจะออกหา นี่นี่ชัดปะครับนี่ ชัดเจนมากเลยนะผมว่านะ นี่ครับ ถ่ายมาค้นดู ตอนนี้มีทีมงานมานำ อืมน่าง่ายเห็นเห็นบ่คนครับผม คน ชัดเจนครับผมนี่เอากล้องออกนะครับนะ นี่เอากล้องออกนะ นี่เอากล้องออกเอากล้องใส่บัตรนี่ปึ๊บเห็นว่า นี่ ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นตาสัตว์นี่มันสิว้าวกว่านี้นะครับผม ครับผม